มาครับผมสวัสดีครับลูกค้ามาวันนี้นะครับมาพบกับสินค้าของ อ่า ststrong นะครับผมวันนี้ ลิฟต์ยกแบตเตอรี่นะครับศูนย์บริการรถไฟฟ้า BYD นะครับ ที่จันทบุรีนะครับได้สั่งซื้อกับเรานะครับผม ตัวนี้เป็นแบต ลิฟต์ยกแบตเตอรี่นะครับเนาะ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ยกได้ประมาณ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับผม มีสองกระบอกนะครับผมยกสูงได้แล้วก็ยกองศา นะครับเพื่อที่จะ รับองศากับแบตเตอรี่ใต้ท้องรถนะครับผมเรามาดูกันนะครับตรงนี้ นี่ครับผมกระบอก กระบอกใหญ่นะครับผมแข็งแรง นะครับ มีสวิตช์ control ให้นะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีกระบอก ตัวล่างนะครับ ตัวนี้กระบอกเอียงองศา นะครับ จะมีคันโยกนะครับ มีวาล์ว ปรับนะครับขึ้นสูง แล้วก็ ปรับ เอียงองศานะครับผมตัวนี้ ใช้งานง่ายสะดวกสบายครับผมมีล้อเข็นนะครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้สบาย วันนี้จะมีสายให้ยาวนะครับลากไปนะครับ จากปลั๊กตรงนู้นนะครับ ลากมา อันนี้ยังเหลือๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับอีกเยอะเลย แล้วก็มีตู้ control นะครับผมตรงนี้ ตู้ control ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ นี่มอเตอร์ของเรา อยู่ข้างล่าง นะครับ